มาที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาครับจัดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพเนื่องในวันอสมแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ บรรดาอสมจาก สิบหก ตำบลทั้งชายหญิงครับในพื้นที่อำเภอรามันจังหวัดยะลาที่องค์การบริหารส่วนตำบลบือมังหมู่ที่ หก ตำบลบือมังอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับซึ่งทางอำเภอรามันได้จัดกิจกรรมออกกำลังกายเดินวิ่งเพื่อสุขภาพเนื่องในวันอสมแห่งชาติขึ้นโดยก่อนจะเดินวิ่งมีการยืดเหยียดร่างกายให้มีความพร้อมครับที่จะออกกำลังกายแล้วก็มีจุดเริ่มต้นปล่อยตัวที่หน้าอบต.บือมังโดยใช้เส้นทางเดินวิ่งเข้าไปภายในหมู่บ้านรวมระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรครับตลอดเส้นทางก็จะเห็นบรรยากาศท้องทุ่งนาสวยงามเลยแหละครับชาวบ้านในหมู่บ้านก็น่ารักมากครับออกมายืนต้อนรับผู้ที่เข้าร่วมเดินวิ่งแล้วก็สร้างสีสันความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็จะมีบรรดาหนูน้อยแล้วก็คุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กมายืนรอคอยโบกธงชาติให้กำลังใจครับลุงลุงป้าป้าก็พร้อมกันส่งเสียงเชียร์ครับ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่างานนี้เนี่ยสร้างรอยยิ้มให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมากนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีจุดเช็คอินไว้ให้ถ่ายรูปก่อนเข้าถึงเส้นชัยที่อบต.บือมังอีกด้วยครับ